ต้องตำนานไปกับอริชัยเรื่องเล่าอภิเดหารของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่พันสองตอนแรงกรรม ที่หลวงปู่สวงช่วยทุกคนล้วนแล้วแต่เคยผิดพลาดกันมาทั้งนั้นอาจจะโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามหากเทว่าเขาเหล่านั้นมีความสำนึกในสิ่งที่ผิดพลาดแล้วกลับตัวกลับใจเสียใหม่เขาก็จะได้พบกับแสงสว่างเพื่อใช้เป็นแสงนำทางของชีวิตต่อไปหลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งภูตะแบงพระผู้เปี่ยมล้นไปด้วยจิตเมตตาด้วยบาร,รมีที่สูงเกินกว่าที่บรรดาพวกเราทั้งหลายจะจับต้องได้แต่พวกเราสามารถรับรู้ได้จากความปฏิหารที่หลวงปู่ให้ความช่วยเหลือผู้คนมากมายบางคนที่เดินหลงทางเมื่อได้เจอกับปฏิหารของหลวงปู่ยังยอมกลับใจดังเช่นเรื่องราวที่ทุกท่านจะได้ฟัง จากการสัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์ต่อไปนี้ผมชื่ออภินรักษ์จันทลระนะครับชื่อเล่นก็ชื่อชื่อกูนะครับแล้วก็เรียกเรียกคูกโก็ได้ครับบ้านบ้านเกิดภูมิลำเนาอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือทํางานรับราชการที่จังหวัดสกลน,นครพื้นเพก็เป็นคนละเอียดแล้วทีนี้ช้าความไปประมาณปีปีห้าหกครับผมกับแฟนเนี่ยไปคือ,ค,อคือชอบชอบไปหาครูบาอาจารย์ชอบไปตามสวนปฏิบัติธรรมสํานัก mm hmm. สงฆ์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มีโอกาสได้ไปสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งแถวจังหวัดยะโสธรทีนี้ก็รู้จักกันกับกับนา้ากับพี่ที่เขาชวนไปนี่แหละทีนี้ก็อยู่อยู่กันไม่ได้สักพักผมก็เลยเห็นผมเห็นแกแขวนเหรียญเป็นเหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินผมก็เลยถามว่าเอ้าน้าชายัยทำไมรู้จักหลวงปู่สวงเนี่ยน้าอยู่าดกรีไม่ใช่หรอะอะไรเงี้ยแกก็เลยบอกว่าม,มันมีสาเหตุอยู่ก็คือว่า แกเคยแกเคยพาน้องเนี่ยไปบนหลวงปู่ก็คือน้องชายแกเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะดื้อหน่อยบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะเกเรเกเรเกเรชอบชอบไปยุ่งกับ <c oughs> กับกับพวกสีเทาๆกูดง่ายๆกับมีทั้งดีและไม่ดีนั่นแหละ <c oughs> แต่ทีนี้เผอิญว่าลัางๆมาเนี่ยถลําลึกไปหน่อยก็เลยไปทําธุรกิจเกี่ยวกับไม้ไม้ไม้ชนิดหนึ่งที่เป็นไม้ห่วห้างที่ชื่อๆก็แล้วกันลหละ <c oughs> ไม้พยุงรถหนึ่งรถหกล้อนะครับรถหกล,ลอ้อแล้วทีนี้รถน่ะ เสียหลักลงข้างทางทีนี้มันเอาขึ้นไม่ได้ทีนี้ตำรวจเขามาเห็นก็เลยเป็นคดีความกันเป็นคดีความกันแล้วทีนี้มันคล้ายๆว่ามันมันมันหนีไม่ออกมันดิ้นไม่ออกทั้งทั้งรถหกล้อทั้งทั้งไม้มันเต็มรถแล้วก็ตัวเองเป็นคนขับกับกับลูกน้องทีนี้ก็ไม่รู้จะทํำยังไงเพราะว่ามันเป็นคดีที่เอ่อค่อนข้างที่จะหนักหนักบ้านเราก็หนักอยู่นะครับไม้ไม้ห้ามครับจํานวนไม้มันก็เยอะมันไม่ใช่ว่า เป็นไม้ที่แบบเอาไว้ทําบ้านทําโต๊ะพระอะไรตามบ้านแบบนั้นมันามาก็่ากจะเป็นอันนี้มันเป็นไม้ท่อน,นมันเป็นไม้ท่อนสูงนะครับก็เลยแบบว่าคือหมดทางไปนะครับก็คือตํารวจเขาก็ส่งเรื่องไปที่อายการเพื่อที่จะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องอะไรกันสักอย่างนี่แหละก็วิ่งเต้นมันก็ไม่มีเงินไม่มีทองหรอกครับถ้าถ้าวิ่งมันจริงๆมันก็วิ่งไปก็ไม่รู้จะหลุดหรือไม่หลุดทีนี้น้าชัยเนี่ยแกมีความเคารพ ศรัทธาหลวงปู่สวงอยู่เป็นทุนเดิมแล้วก็เลยพาน้องไปก่อนที่อยายการจะสั่งจะจะสั่งฟ้องพาพาไปไหน่ะพาไปวัดหลวงปู่ครับโอ้วัดวัดไพรเลยเหรอใช่ครับไปวัดไพรพัฒนาเลยน้าชัยเนี่ยเขารบศรัทธาหลวงปู่แต่ไม่เคยไปวัดหลวงปู่นะครับแต่ว่ารู้แค่ว่าอยู่ที่อำเภอคูสิง<อ>จังหวัดสิสเกตอืมอ่าแล้วทีนี้พอน้องเดือดร้อนก็ออกไปประมาณตีสามฝนตกตก,ตกไปถูกแบบไม่หลงทางเลยออกจากอำเภอเริงนกทาจังหวัดยโสธรครับ ก็ไปแบบไม่ได้ถามทางไม่ได้อะไรเลยแล้วอย่าลืมว่าปีห้าหกโทรศัพท์มันยังไม่มีไม่มีแบบเล่นเฟซเล่นไลน์ไม่มีเพ S, <S นะครับอ่ารถก็เป็นรถเป็นรถกระบะเก่าๆแบบบ้านนอกบ้านนอกเรานั่นแหละครับ yeah. ทีนี้ก็ไปถึงแล้วไปไปบนไปบนหลวงปู่ว่าอยากให้หลวงปู่ช่วยถ้าจะต้องโทษทันอาญาบ้านเมืองก็ขอให้ติดน้อยที่สุดอ่าหรือไม่ก็ขอให้หลุดคดีแล้วก็สาบานกัแบหบลวงปู่เลยว่าถ้าหลุดครั้งเนี้ย จะเลิกทุกอย่างที่ไม่ดีเลยเลิกทั้งเรื่องไม้เรื่องอะไรก็ตามที่เคยทํามาที่มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายจะเลิกทุกอย่างจะตั้งต้นชีวิตใหม่ผ่านไปได้สักสองอาทิตย์นี่แหละครับพอบนเสร็จจะบนถวายน่าจะเป็นไก่ชนไก่ชนที่เป็นรูปปั้นกับว่าวแล้วก็จะนําเงินส่วนหนึ่อไปทําบุญกับหลวงปู่แล้วก็จะบวชให้หลวงปูพ่พรรษาหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ระบุว่าบวชบวชที่วัดไผ่ก็คือจะบวชวัดแถวบ้านพอ พอเรื่องไปถึงอายการแล้วก็อายการส่งส่งต่อไปที่ศาลประมาณนี้นะครับทีนี้พอไปถึงศาลศาลสั่งไม่ฟ้องคล้ายๆว่ามันไม่ใช่การจับได้คารังคาเขาเหมือนเหมือนคล้ายๆว่ารู้อยู่ว่ารถคันนี้เป็นรถใครแล้วไม้แล้วไม้อยู่ในรถแล้วมันอยู่ข้างทางรถคันนี้อาจจะโดนขโมยไปขนไม้หรือเปล่าประมาณเนี้ยแต่ความเป็นจริงก็คือน้องของน้าชัยเนี่ยเป็นคนขับจริงๆกับลูกน้อง mm. คือที่ตำรวจจับได้เพราะว่าเขาตามไปเห็นรถ เห็นไม้แล้วเขารู้ว่ารถคันนี้รถไทยเพราะว่ามันเป็นระแวกแขวบ้านไงครับแต่แต่นี่คือผมฟังต่อจากน้าชัยพูดให้ฟังอ่าว่าที่รู้จักลุงปู่แล้วก็เคยเจอมาแบบเนี้ยแบบเนี้ยมันเป็นแบบนี้ที่นี่ทีนี้ผมก็เลยอันนี้คือเรื่องแรกแล้วพอพอ,พอกแกหลุดแกก็บวชนะครับแกบวชอยู่อยู่บ้านหนึ่งพันษาแล้วก็พอบวชเสร็จปั๊บแกก็แกก็ไปไปทั้งผ้าเหลืองนั่นแหละ ไปบอกหลวงปู่ว่าผมบวชให้หลวงปู่แล้วนะผมจะบวชพรรษาหนึ่งแล้วก็เอาไก่ไปถวายเอาว่าวไปถวายเอาเงินไปทาบุญไปกับครอบครัวแกอทุนนี้แกแกเลิกหมดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ว่างๆแกก็ชอบไปทาโรงทานตามวัดเวลามีงานบญแถวบ้านคือจากจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยตั้งแต่วันนั้นมาทีนี้ผมอ่ะผมรู้จักหลวงปู่นานแล้วละ่ะหนึ่งก็คือชอบชอบอ่านหนังสือพระชอบซื้อหนังสือมาอ่านเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่ไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้เล่นอะไรได้ขนาดนี้ผมแค ซื้อพวกนหนัง,นงสือนณมูหนังสือศักดิ์สิทธิ์อะไรมาอ่านพวกลานโพอะรวพวกลานโพใช่ครับแต่ว่าผมเนี่ยยังยังไม่เคยได้ไปวัดหุวงปูจนประมาณอันนี้ผมไปไล่เมื่อกี้ผมไปไล่ทบทวนดูรูปเก่าๆอยู่ในเฟซผมยังจําได้เลยครั้งแรกที่ผมไปกาบอุวงปู่เนี่ยวันที่23มีนาคม2558ผมไปกับน้องสองคนเป็นผู้ชายแล้วก็ไปกับแฟนผมเอารถของน้องไป สาเหตุที่ได้ไปเพราะว่าผมไปสมัครสอบบรรจุครูที่อำเภอขูขันอ่าพอสมัครสอบเสร็จปั๊บก็เลยคุยกันว่าเนี่ยเราไปกราบหลวงปู่สวงไหมที่วัดไผ่พัฒนาเนี่ยไปขอพรท่านอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกันไปกันสี่คนมีน้องสองน้องชายสองคนที่ไปด้วยกันกับแฟนผมคนนึงเอารถเอารถของน้องชายไปเข้าเป็นคนขับถ้าเทียมระยะทางจากจากบ้านผมที่ละเอียดไปวัดหลวงปู่ก็อยู่อยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบโล อําเภอเลิงนกทาไปยะโสไปค,คําขืดแก้วไปยางชุมน้อยขุขันเส้นเส้นเส้นนี้แหละครับแล้วก็ไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็เข้าตรงไปอําเภอภูสิงตอนไปเนี่ยผมไม่มีอาการอะไรเลยนะครับผมเป็นคนปกตินี่แหละเป็นคนเล่นกีฬาด้วยเล่นกีฬาตลอดพูดเลยเลยว่าผมเป็นผมครูสอนพระเนะี่ะคือไม่ได้ได้ดื่มเหล้าได้อะไรไม่คืนนะคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเดินทางเราก็งดเราก็ไม่ดื่มเพราะว่าเราจะไปสมัครสอบเราก็ต้องเตรียมเอกสารอะไรให้มันครบ พอไปนะตอนนั้นผมยังจำภาพแรกได้เลยสังขารหลวงปู่อยู่ในโรงเนี่ยยังอยู่บนบนกระท่มบนทอมไม้ใช่ครับบนดบยังไม่เสร็จผมก็ไปทําบุญไปถวายค่าน้ําค่าไฟแล้วผมก็ไปบูชาเอาขันมาไหว้หลวงปู่ทีนี้เขาเห็นคนอื่นเขาเขารอดสังขารหลวงปู่แล้วเขาก็เชื่อว่าถ้ารอดแล้วจะโชคดีมีมีชัยเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่ที่ผมเป็นคนค่อนข้างที่จะแหวกแนวนิดนึงนะพูดตรง เราลอดจากด้านขาหลวงปู่ใช่ไหมครับเดินจากด้านเท้าหลวงปู่ขึ้นมาบนขึ้นมาบนบนหัวหลวงปู่แล้วเราต้องต้องเวียนขวาใช่ไหมพี่เวียนขวาสามรอบใช่ไหมแต่วันนั้นน่ะคนมันเยอะเพราะว่าผมไปสมัครน่าจะคนคนไปสมัครสอบบันจุูรูแถวนั้นน่ะมันเยอะเขาก็เลยไปขอพรเหมือนกันคล้ายๆว่าสมัครสอบเสร็จคนนี้ก็ไปขอพรคนนี้ก็ไปทําบุญคือมันเป็นละแวกนั้นก็คือได้มาแล้วก็ต้องไปกราบหลวงปู่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เอ๊ มันไปเวียนขวาเนี่ยมันต่อคิวกันยาวผมเวียนซ้ายเวียนซ้ายยังไงไปอ้อมซ้ายคืออ้อมซ้ายไม่มีใครทาผมทาคนเดียวม, <ừ. S 2> มันเร็วความคิดผมมันเร็วอ่าแล้วคนอื่นเขาจะไม่นั่นเหรอเอ้ยอันนี้มันเหมือนกับแซงคิวเขาอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม,ไม่ครับคือคนอื่นเนี่ยเขาเวียนขวาเขาก็ไปตามลําดับใช่ใช่แต่ผมเนี่ย<ๆ>เวียนซ้ายผมก็มาเขาผมคนเดียว<ๆ>เขาเอาสามรอบผมเอาเก้ารอบเลยที่ฮิตด,ดูแต่แฟนผมน้องผมสองคนเนี่ยเขาเวียนขวาตามตามคนอื่นนะแต่ผมนี่คิดว่าเอ้ยมันจะ เอออาจกระเีือนอะไรกันร้อนก็ร้อนอะไรคนก็เยอะเพียนตายก็ได้เหมือนกันแหละอะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดขนาดนั้นคือหมายถึงว่าพอเราพ้นจากหัวหลวงปู่แล้วแล้วเราก็อ้อมมาทางขาอีกทีใช่ไหมใช่ครับมันต้องอ้อมสามรอบคือคนอื่นเขาคือลงอ่าลงลงหลวงปู่ตั้งไว้ปั๊บไปลอดด้านเท้าหลวงปู่มาลอดลอดด้านเท้าแล้วก็ก้ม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 ไปแล้วก็ถึงหัวท่านมัน อ่าถึงหัวท่านแล้วต้องเลี้ยวขวาเหมือนเพื่อนใช่ไหมอ๋อเราเลี้ยวซ้ายกลับมาเลี้ยวซ้ายกลับมามันจะได้เร็วแล้วเราก็เข้าขามาขาหลวงปู่ใช่ใช่มันจะได้เร็วในความคิดผมไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นการที่ครูโกลอดสรีระของหลวงปู่สวงแล้วไม่วนออกขวาเป็นวงกลมแต่ครูโกลอดพ้นทางด้านหน้าแล้วครูโกก็วนซ้ายเพื่อประหยัดเวลา เพียงหวังว่าจะเอาเวลาในช่วงต่อคิวไปทำอย่างอื่นแต่หลวงปู่รักลูกหลานทุกคนเท่าเทียมกันทำลักษณะนี้เหมือนเป็นการเอาเปรียบลูกศิษย์คนอื่นท่านที่ยังไม่ทราบขอให้ท่านตระหนักเอาไว้ให้ดีและอย่าปฏิบัติโดยเด็ดขาดกรณีของครูโกกระทำโดยไม่ได้ตั้งใจก็เสร็จสับปั๊บก็ไปทำบุญไปลดน้ำมนตให้พระอาจารย์ท่าน กูเขียนให้แล้วก็ทันก็ให้อังสะลูปูมาคนละเล็กคนละน้อยนี่แหละแต่ว่าอังสะเนี่ยผมผมก็เก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อทีนี้พอกลับมาลดออกจากวัดได้มาถึงประมาณสักสามสิบกิโลโอ้อยู่ดีๆผมหูอือตาลายอ้วกแตกเลยพี่อาเจียนออกมาเลยนะแล้วได้กินเลยครับไปไม่ได้กินไม่ได้กินอะไรก็คือไม่ดื่มเอ็มร้อยไม่ดื่มระทิงแดงไม่กินกาแฟอยู่แล้ว แต่ในความรู้สึกคือหอือตาลายแล้วก็มันขั้นเนื้อขั้นตัวมันตัวร้อนพูกว่าพุกว่าพุมว่าแบาบ,บ,บ,บนี้ิดดูอาการลักษณะแบบนี้เหมือนอาหารเป็นพิษแต่ทว่าครูโกยังไม่ทานอะไรเลยแล้วอาการนี้เริ่มเป็นตั้งแต่ลอดสรีระของหลวงปู่ที่ไม่วนออกทางขวาผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรตอนวทวนนะพี่ตอนมาเนี่ยกูยังดีๆอยู่เลยในความคิดนี่ย แล้วอยู่ดีๆทําไมออกจากัวมาเราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยสวดคาถาหลวงปู่เสร็จปั๊บผมก็เลยพูดหลวงปู่วันนี้ลูกไปกราบหลวงปู่เนี่ยถ้าอะไรก็ตามที่ลูกได้ล่วงเกินหลวงปู่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการทําการขอขามากรรมปู่และอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ไปเจอกับรูปของหลวงปูส่สวงที่อำเภอเลืองนกทาจังหวัดชสูงและทีนี้หลวงพ่อเนี่ยท่านใช้ให้ผมเนี่ยไปทําความสะอาดบุตรให้ แล้วรูปตัวเนี้ยมันใส่กอบไว้เรียบร้อยแล้วแต่ไปอยู่แบบกองไว้ไม่ได้แขวนนะ่ะกองกับพื้นแล้วมีแต่ขี้ฝุ่นนะพี่คิด,ดูผมก็เลยหยิบขึ้นมาเอานี่รูปหลวงปู่สวงที่อยู่สีสกเกียร์เนี่ยผมก็ว่าอย่างเงี้ยหลวงพ่อให้ผมบูชาต่อได้ไหมผมก็เลยทำบุญบูชาท่านไปส0มรอติดตามต่อในคลิปหน้าว่าเหตุการณ์ปฏิหารของหลวงปู่ที่เกิดกับครูโกยังมีอะไรอีกบ้าง อิลิเมียองสูงสัมปนโนอิติปิโสนโมพุทเทยียอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิริคีเปก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหามีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ